ดงธรรมะออกไปน่ะ พูดจาไม่เพราะน่ะก็คือแสดงให้เขาเห็นความยึดมั่นถือมั่นของเขาแต่เขาไม่เห็นไอ้คนพวกนี้นักธรรมทั้งหลายนั่นนะ ทั้งอาจารย์ใหญ่อาจารย์เล็กอ่ะทั้งผู้ฟังนั่นแหละ แต่เขาสอนให้คนยึดมั่นถือมั่น ยึดมั่นถือมั่นในธรรม ยึดมั่นถือมั่นในพระพุทธเจ้า ซึ่งไม่มีใครเห็นพระพุทธเจ้าถูกไหมฮะ ไม่มีใครเกิดทันเลย พระพุทธเจ้าหน้าตาเป็นยังไงไม่มีใครรู้ มีแต่แอบอ้างกันว่าจากพระโอษฐ์จาก คำพระไตรปิฎกเล่มฉบับแรกนู่นนี่นั่นไป คุณยันกับคุณเกิดทันน่ะคุณรับรองได้ยังไงอ่ะ พุทธเจ้าก็ไม่เคยรับรอง เรื่องแบบนี้ถ้ารับรองพระองค์ก็สั่งให้ทำตั้งแต่ตอนแรกตอนพระองค์มีชีวิตอยู่มันไม่ดีกว่าเลย ดีกว่าให้ลูกศิษย์มาทำทีหลังไหมใช่ไม่ใช่เหรอเพราะพระองค์ก็เตือนอยู่แล้วดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่เธอพูดเนี่ยถ้าเธอยังไม่เห็นแจ้งเธอจะหลงนะเนี่ย ถ้าพระพุทธเจ้า ทรงตัดเป็นคำๆแล้วให้บันทึกไว้นะมันจะไม่ดีกว่าการมาบันทึกทีหลังเลยแสดงว่าพระเจ้าอ่ะ ท่านเห็นว่าสิ่งที่สมมุติขึ้นมาเนี่ยถ้าใครเอาไปบันทึกไว้หรือเอาไปท่องจำไว้มันจะกลายเป็นกิเลส กลายเป็นองค์ธรรมเหนียวแน่นทำให้ตัวเองเข้าไม่ถึงธรรมเหมือนอานนท์น่ะ อานนท์ก็พิจารณาอยู่นั่นน่ะ ความรู้ของพระเจ้าที่จำมาทั้งหมดอ่ะ สุดท้ายอ่ะ มันไม่ไหวเราต้องทิ้งทั้งหมดอ่ะ มันเกิดการบรรลุขึ้นมา มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะไปทำแบบนี้แบบอานนท์ได้นะ การที่อานนท์จะพลิกออกมาจากจุดนั้นน่ะอานนท์ก็ไม่รู้หรอก อานนท์ก็จำเรื่องที่พระเจ้าสอนมาเต็มกระบาลหมดแล้วแล้วมาวินิจฉัยมาพิจารณาคนเดียวอยู่งั้นน่ะเดินไปเดินมาจงกรมน่ะ ยิ่งพิจารณาก็ยิ่งหาทางออกไม่เจอไง จนเบื่อหน่ายจนไม่เอาอะไรแล้วเหรอ มันช่างแม่งอะใครจะเป็นอะไรกูจะสังคายนงยนาหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่เขาเขียนไว้น่ะ กูไม่เอาแล้วกูเหนื่อยกูพอ ก็เลยหยุดก็เลยเกิดความสว่างแค่นั้นเอง แล้วทุกคนจะไปทำแบบอานนท์ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าไปทำเหมือนอานนท์เลียนแบบอานนท์ก๊อปปี้อานนท์แล้วก็กูไม่เอาหรอกแล้วก็จะสว่างไม่ใช่นะ มันไม่มีใครรู้ล่วงหน้าหรอกไอ้เรื่องแบบเนี้ย ผมถึงบอกไว้ว่า พวกคนที่ฟังผมเนี่ยมันไม่กระแทกจิตใจตัวเองมันไม่ได้เห็นกระแทกเข้าไปแต่มันไม่เห็น ผมมาพูดเรื่องความยึดมั่นถือมั่นพวกมึงมีตัวตนพวกมึงยึดในตำรายึดในคัมภีร์ยึดในครูบาอาจารย์ยึดในพระพุทธเจ้ายึดในการปฏิบัติ ยึดในวิธีการต่างๆรูปแบบต่างๆ ก็มึงยึดกันอยู่อ่ะมันจะไปหลุดพ้นได้ยังไงล่ะ แล้วฟังอาจารย์วิทย์เนี่ยมันกระแทกเข้าไปในจิตใจน่ะไอ้ที่หลงกันอยู่น่ะในจิตใจนั่นน่ะมองกับมองไม่เห็นตัวเอง ทิฏฐิมานะสักกายทิฏฐิ ละรูปราคะรูปราคะกามราคะปฏิฆะยังมองไม่เห็นเลย จะไปทำลายจะไปกำจัดมันนุ่น มึงไม่ต้องกำจัดหรอกมึงตายมันก็หมดไปเอง ถ้ามึงจะไปกำจัดมันน่ะแล้วอะไรไปกำจัดก็เอาอัตตาตัวตนนี่แหละ ไปจัดการสิ่งเหล่านี้ ก็คือยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ ก็ทั้งๆที่มันไม่เที่ยงใช่ไหม ยึดมั่นถือมั่นไหมล่ะหาวิธีกำจัดมันหาวิธีไม่ให้มันมีไม่มีกามราคะไม่มีปฏิฆะไม่ให้โกรธ ละความโกรธ
ไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีตรงนี้
อะไรนะฮะ
ไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีตรงนี้
ใช่อันนั้นมันเป็นสภาวธรรมมันเป็นมนุษย์ไงมันก็จะต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว คือไม่มีตรงนี้ไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่นก็เลยไม่มีใครไปกระทำอะไรกับมัน มันก็เลยไม่มีเจ้าของก็เกิดดับของมัน โดยที่ไม่มีใครไทยกระทำเลย นะฮะและไอ้ตัวที่เข้าไปรู้ไปกระทำนี่ก็ไม่มี มันต้องสว่างมันถึงจะเป็นเอง ผมปลดล็อกตัวเนี้ยผมปลดยากมากเลยไอ้ตัวยึดมั่นถือมั่นเนี่ยไม่ใช่ว่าง่ายๆนะ ขนาดคนฟังผมมานานๆจนเข้าใจหมดอะมันยังปลดล็อกตัวนี้ยากเลยอะ ไอ้ตัวยึดมั่นถือมั่นเนี่ย มันเป็นตัวตนของเราไง
คนละเรื่องอาจารย์
ใช่แล้วไอ้บางคนเนี่ยรู้ว่าเอ้าอาจารย์แม่งยึดนะเราจะอยู่ยังไงนู่นตกใจกลัวไอ้ตัวเนี้ย เราจะใช้ชีวิตยังไงอ่ะเราจะไม่ยึดอะไรเลยเราจะอยู่ยังไงอ่ะเอามันก็อยู่แบบนั้นแหละ มันกลัว กลัวจะไม่มีตัวเองไงกลัวจะไม่มีตัวตนไงแล้วจะใช้ชีวิตยังไงอ่ะ อ๋อ มึงคิดไปเองมึงมโนไปเอง ไอตอนเวลามึงใช้ชีวิตอ่ะมึงกลัวไหมล่ะมันมีตัวนี้ไหมล่ะคือ ก็ปกติ ก็มึงเชื่อไงมึงคิดว่าปล่อยการปล่อยนี่คือเหมือนจะเป็นจะตายอ่ะมึงคิดไปเองมโนไปเองมึงกลัวไปเอง ผมถึงบอกว่ามันปล่อยตัวเองไม่ได้หรอก มันต้องสว่างอย่างเดียว เพราะตัวมันไม่มีตัวตนถาวรไงพอมีเหตุปัจจัยมันก็มีตัวตนขึ้นมามีเหตุปัจจัยมันก็มีตัวตนขึ้นมาไง เหตุปัจจัยคืออะไรตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละมันมีเหตุปัจจัยอยู่ สรุปแล้วก็คือมนุษย์นั่นแหละ มันยังไม่ตายเนี่ยมันยังมีเหตุปัจจัยคือมันยังไม่ตายอยู่ พอมันยังไม่ตายมันก็มีตัวนี้ขึ้นมาแล้วการที่จะ หมดตัวนี้ไปอ่ะ ตัวยึดมั่นถือมั่นเนี่ย นี่ไง เดี๋ยวผมจะให้ลูกศิษย์ผมที่เป็นด็อกเตอร์เนี่ย ผม โทรหาเขาแล้วเขาอยู่ดาวอังคารตอนนี้ คือเป็นมนุษย์ดาวอังคาร คือจะให้เขามาทำ time machine แล้วให้พวกเนี้ยพวกยึดติดในธรรมะของพุทธเจ้าให้มัน ย้อน time machine ไปหาพุทธเจ้า จะได้ไม่ต้องมานั่งท่องตำรากัน นะฮะ ไปพุทธเจ้าเขกบาลทีละคนสองคน เหมือนหลวงพ่อคูณ คือมันโง่เขลาเลย ผมถึงด่ามันไงผมถึงกระแทกไปเรื่อยเปื่อยของผม ให้เขาเห็นความยึดมั่นถือมั่นในของเขา มันปรุงแต่งหลอกมึงมาทั้งชีวิตแล้วมึงก็ยังให้มันดูปรุงแต่งหลอกมึงไงเรื่ององค์ธรรมะอยู่นั่นแหละ ไอ้ทางโลกมันก็ปรุงแต่งหลอกมึงมาทั้งชีวิตแล้ว ทางธรรมะมันมึงก็ยังหลงให้มันปรุงแต่งข้อมึงอยู่นั่นแหละ พวกมึงเนี่ยมันต้องเจออาจารย์วิทย์อย่างเดียว ผู้จับ พลิกออกมาจากความหลงทั้งหมด จะได้เห็นว่าหลงอะไร นั่นแหละ หลงอยู่ในนั้นแหละ ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์นั่นแหละ และไอ้ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์แหละที่ปรุงแต่งเป็นธรรมะเป็นเรื่องราวต่างๆสารพัดสารเพ นะฮะโอ้ยรู้ไปหมดก็ไอ้ความคิดปรุงแต่งนั่นแหละและไอ้คนพวกนี้ก็หลงอยู่นั่นนะ <laughs> มันหาวิธีออกจากความคิดปรุงแต่งกันมาเป็นไม่รู้กี่พันปีเป็นล้านปีแล้วไปนั่งสมาธิไงไปเพ่งดูจิตว่างๆไปทำฌานนั่น ไปฝึกสติไปทรมานตัวเองมันจะหนีจากจุดนั้นทั้งหมดแหละ วิธีกรรมต่างๆพิธีกรรมต่างๆวิธี กรรมฐานต่างๆเพื่อจะหนีจากความคิดปรุงแต่ง แต่มันไปปรุงแต่งสิ่งนั้นไว้ก่อนแล้ว มันหนีไม่ออกปรุงแต่งสถานที่ต่างๆไว้แล้วก็ไปหลบอาศัย เนี่ยฮะ มันโดนปรุงแต่งตั้งแต่แรกมันเกิดตั้งแต่แรกอ่ะแล้วมันไปหาที่ไม่เกิดอ่ะ มันปรุงแต่งก็คือการเกิดแล้วไง คือหลงก็ไปเกิดในสิ่งปรุงแต่งแล้วก็ไปสร้างความรู้ไว้ความเชื่อไว้ตรงนั้น เนี่ยฮะคือมึงเกิดแล้วแล้วมึงจะไม่เกิดได้ยังไง มึงต้องเห็นการเกิดแล้วไม่หลงเข้าไปเกิดอีก เห็นไม่ใช่ไปทำลายมัน อย่าไปปฏิเสธ ตามเหตุตามปัจจัยอ่ะ อันนี้ดีอันนี้ไม่ดีมันดีหมดแหละ ถ้าไม่ดีมึงจะใช้ชีวิตยังไง คนด่าไม่รู้สึกโกรธมึงต้องไปเอามีดทิ่มตัวเองนะถ้ามึงไม่เจ็บนะใช่ คนชมไม่รู้สึกดีใจก็เอามีดทิ่มตัวเองอีก ถ้าไม่เจ็บนะแสดงว่า ใช่แล้ว มึงไม่ใช่มนุษย์แล้วนะที่ว่าใช่เนี่ย มึงอาจจะต้องคิดเลยคิดมากกว่านี้ว่าหรือว่า มนุษย์ต่างดาวจับเราไป แล้วทำให้เรา ใส่สมองกลอะไรให้เราสักอย่างนึง เราถึงไม่มีความเจ็บ แล้วถ้ามึงเริ่ม เห็นอาหารแล้วมึงเริ่มไม่อยากแล้วเนี่ยมึงต้องเช็คตัวเองนะ คือถ้ามึงไม่อยากอาหารเนี่ยมึงต้องไปหาหมอแล้วแหละ เพราะอะไร กูว่ามึงเริ่มป่วยหนักแล้ว <laughs> ถ้ามึงเบื่ออาหารเอาอาหารจะชอบมายังไง ไม่อยากแล้ว ต้องเช็คตัวเองแล้ว มึงเริ่มผิดปกติมนุษย์แล้วมันต้องมีสาเหตุอะไรสักอย่างหนึ่ง นึกออกไหมฮะ เพราะเวลาผมไม่สบายเนี่ย ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากกินข้าว เนี่ยคือความผิดปกติแล้วในร่างกายผมรู้แล้ว ว่ากูไม่สบาย บางทีรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราวูบวาบวูบวาบเนี่ยมันมีความผิดปกติในร่างกาย จับให้คนมาจับหัวตัวเองเอาร้อนนี่หว่าอ้าว ร้อนแล้วนี่หว่าแสดงว่าไม่สบาย เห็นไหม ความเป็นมนุษย์คือความเป็นปกติ มีเจ็บมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายมีไม่สบายมีดีใจเสียใจมีหิวมีอิ่ม นะฮะนี่คือความเป็นมนุษย์ เราไม่ใช่ยอดมนุษย์ คนนั้นมันก็หลงอยู่อย่างนี้แหละ หลงเชื่ออยู่ในความคิดความจำเรียนรู้กันมาแล้วก็ครอบงำกันอยู่ ใครจะหลุดพ้นออกจากตรงเนี้ย มันหลุดพ้นได้ไปนั่งดูลมดูอะไรของเขาเอาความเชื่อนะ ไปดูจิตว่างๆอะไรก็ไปสร้างจินตนาการสร้าง อะไรสร้างสัญญาตัวใหม่ขึ้นมาครอบตัวเอง ครอบสัตว์ตัวนั้นแหละ สัตว์มันไม่ดับสักที มันก็ไปเกิดอยู่ในความว่างนั่นแหละ พออะไรกระทบมันก็ หนักๆมันก็ไหลออกมาหาการกระทบปุ๊บมันก็บังคับตัวเองเข้าไปเกิดอยู่ในความว่างไปหลบอยู่ในความว่าง ไปหลบอยู่ในลมหายใจบ้างไปหลบอยู่ในพุทโธไปหลบอยู่ในการเคลื่อนไหวรู้ตัวทั่วพร้อมอะไรอย่างนั้นแหละ พอมันเผลอไปคิดแล้วก็ดึงกลับมามาอยู่กับการรู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ยหลบอยู่งั้นแหละ ไม่มีวันจบสิ้นหรอก มันมีแต่ยึดมั่นถือมั่นออกจากความ ยึดมั่นถือมั่นแบบนั้นคิดว่าตรงนั้นเป็นความยึดมั่นถือมั่นแล้วก็มายึดมั่นถือมั่นในทางนี้ ความเชื่อของตัวเองก็สร้างความเชื่อนายช่างผู้สร้างเรือนไปเรื่อยไม่มีวันจบสิ้น ใช้ชีวิตกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติไม่ได้เพราะกลัวนู่นกลัวนี่หวาดระแวงไปหมด กลัวผิดศีลบ้างกลัวจะเป็นบาปเป็นกรรมบ้างไปพูดจาไม่ดีกลัวคิดไม่ดีบ้างกลัว เดินไปก็ยังกลัวเหยียบมดเหยียบแมงไปเรื่อยเปื่อย มึงใช้ชีวิตลำบากอะพวกเนี้ย กลัวไม่ได้บุญบ้างก็เที่ยวทำบุญกฐินผ้าป่าตรงนู้นตรงนี้ไป เยอะแยะมากมาย ใช่ไหม กลัวไม่มีบุญใช้ เอาเงินไปทำบุญไปซื้อบุญ บุญมันเป็นสิ่งที่มัน ความรู้สึกทางใจนะ นึกออกไหมฮะ บุญเนี่ยมันเป็นการที่แบ่งปัน การเมตตาสงสารที่เขาเรียกว่าบุญ ไม่ใช่การไปกระทำแบบนั้นอันนั้นมันไม่ใช่บุญ นะฮะ การไปสร้างพระประธานนั่นน่ะ ใหญ่ๆองค์ใหญ่ๆมันไม่ใช่บุญ มันคืออุปทาน บุญคือสมมุติคุณสงสาร คุณเมตตาสงสารอะไรไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์นั่นแหละ แล้วคุณได้แบ่งปันตรงนั้นนั่นคือบุญ บุญทางจิตใจไงฮะ นั่นแหละคือบุญ มันไม่ได้เป็นบอใบไม้สลูยอหญิงแบบที่เขาสอนกันนะครับ มันเป็นความรู้สึกที่เราสัมผัสได้ โดยที่ไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรมันเลย มันเป็นของมันเองอยู่แล้วแบบนั้นน่ะ แต่ไอ้บุญที่เขาพาเราไปทำเนี่ยมันปรุงแต่งเป็นสวรรค์ชั้นนู้นชั้นนี้ชาติหน้าจะเกิดมาเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ จะเป็นเศรษฐีจะนู่นอย่างนี้เนี่ย แล้วไอ้พวกนั้นมันทำไมมันไม่ทำกันนะ ทำไมไม่ให้เราแต่ไปทำอ่ะ ฮะผมถามหน่อยสิทำไมไม่เป็นผู้รับอย่างเดียวอ่ะ ถ้ามันได้ขนาดนั้นทำไมมันไม่ทำกัน ไอ้มารศาสนาทั้งหลายทำไมไม่ทำ ฮะ ล้างห้องน้ำวัดไปล้างกันนี่ได้บุญเยอะทำไมพวกมึงไม่ทำกัน พวกมึงขี้ของพวกมึงเองอ่ะห้องมึงอ่ะ ถูกไหมล่ะ ถ้ามันได้บุญขนาดเยอะขนาดนั้นน่ะทำไมพวกมึงไม่ทำกันก่อนล่ะมึงก็สละอยู่แล้วเนี่ยออกจากบ้านจากเรือนพวกมึงก็ทำเยอะๆสิ นี่แหละ ผมถึงบอกว่าอ้าวหลงต่อไปพวกมึงอ่ะ นะ พวกมึงหลงต่อไป